อ่าสวัสดีอีกครั้งนะครับ พบกับรายการ English at Cafe นะครับ วันนี้เรายกขึ้นมาถ่ายทำกันด้านบนนะครับ จากที่เมื่อวานเราเปลี่ยนบรรยากาศไปด้านล่างนะครับ ยังจำกันได้อยู่ไหมครับ Could you please do me a favor นั่นเองสำหรับตอนที่แล้วนะครับอ่าวันนี้ขึ้นมาด้านบนเห็นบรรยากาศเป็น home theater อย่างอลังการเลยใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะเสนอแก๊กตลกเล็กๆครับ ของการเล่นคำในภาษาอังกฤษครับอ่าหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ เอ๊ะ การเล่นคำในภาษาอังกฤษเป็นแก๊กตลกหรือเป็นมุกตลกได้ด้วยเหรอ แล้วมันเกิดขึ้นยังไงและเกิดจากอะไรอ่าสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับอ่าอย่ามัวรอช้าครับ เราจะไปไขข้อสงสัยกันเลยดีกว่าครับอ่ามาดูกันที่คำคู่แรกครับสองคำนี้เนี่ยครับเป็นคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันครับ แต่ความหมายเนี่ยไม่เหมือนกันครับอ่าอันแรกเนี่ยคือคำว่า eight แปลว่าแปดครับ ตัวที่สองเนี่ยครับเสียงเนี่ยครับมันจะใกล้เคียงกันหรือแทบจะเหมือนกันเลยครับ แต่ว่ามันคือกินครับที่เป็นช่องสองของ eat ครับอ่าเพราะฉะนั้นคำสองคำนี้จะเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนกันครับ แต่ความหมายแตกต่างกันครับ ฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็จะถามว่าเนี่ยทำไมอ่ะทำไม why why is six afraid of seven ก็คือแปลเป็นไทยก็คือทำไมอ่ะทำไมหกถึงกลัวเลขเจ็ดอ่าและเขาก็จะเฉลยให้เราฟังว่าอ๋อเพราะว่า seven น่ะมัน eight nine มันกินเลขเก้าไปแล้ว เลขหกเนี่ยมันก็เลยต้องกลัวเลขเจ็ดไปด้วยอ่าอันนี้คือมุกสไตล์ฝรั่งนะครับ ความหมายต่างกันครับ แต่เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยครับอ่านั่นคือสองคำนี้ครับคำว่าแบงค์แล้วก็แบงค์ครับ เชื่อเหลือเกินว่าเวลาพูดถึงแบงค์เนี่ยหลายคนน่ะอาจจะนึกถึงไม่ใช่แบงค์วงแคสแน่ๆนะครับ อาจจะนึกถึงสถาบันทางการเงินครับแบงค์แต่รู้ไหมครับว่าแบงค์เนี่ยมีอีกความหมายหนึ่งครับ นี่นั่นก็คือแม่น้ำก็ได้ครับอ่าถ้าใครสนใจนะครับไป search วิกิพีเดียดูได้ครับ search ว่าวัดอรุณเนี่ยพอ search วัดอรุณขึ้นมาเนี่ยเขาจะบอกว่าวัดอรุณเนี่ยตั้งอยู่บน The Bank of เจ้าพระยา River ไม่ใช่แปลว่าธนาคารเจ้าพระยานะครับ แต่แปลว่าแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าส่วนแบงก์อีกอันนึงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแบงก์ที่ทำธุรกรรมทางการเงินให้กับเรานะครับโอ้ฝากไว้นิดนึงนะครับว่า ความผิดพลาดครับ ความผิดพลาดครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่เรื่องใหญ่ของความผิดพลาดก็คือ การที่เราไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นเองครับ อ่า ก่อนจากการวันนี้ฝากไว้ครับ English is all around ขอบคุณครับ